ถ้าหลวงปู่ตายแทน ลูกหลานได้ทหารได้ทุกคนนี่ ทหารทุกคน แคล้วคลาดตลอดปลอดภัยนี่ หลวงปู่จะตายทันทีนะ พวงเพชร ใจหลวงปู่นะพวงเพชรนะ เดี๋ยวเขาเสียสละชีวิตที่พวงเพชร ไปดูที่ ภาคที่อาศัยที่พวงเพชรพูดมาแล้วมันก็น้ำตาร่วงนะพวงเพชรนะ เธอก็เป็นทหาร ลูกทุกคนเป็นทหาร พิจารณานะพวงเพชรนะ มันเห็นแล้วมัน อดที่จะน้ำตาร่วงไม่ได้นะพวงเพชรนะ เขากินอะไรล่ะพวงเพชร อาหารก็แทบไม่มีนะพวงเพชรนะ เวลาไหนเราขี้เวลาไหนเยี่ยวเราพวงเพชรเวลาไหนแล้วได้อาบน้ำบ้างอะพวงเพชร พิจารณานะพวงเพชรนะ ถ้าชีวิตของหลวงปู่แลกได้หลวงปู่แลกนะพวงเพชรนะ เพื่อทหารกล้าทุกคน จะได้อยู่กับลูกกับเมียกับพ่อกับแม่เขาอะเพราะหลวงปู่ไม่มีอะไรนะพวงเพชรนะ หลวงปู่ไม่มีพ่อไม่มีแม่ พ่อแม่หลวงปู่ก็เข้าสู่นิพพานแล้วคือพระพุทธเจ้า หลวงปู่มีอะไรเลยนะพวงเพชรนะ หลวงปู่มีแต่ใจด้วยความรักประเทศชาติบ้านเมืองนี่แหละ แม้เงินหลวงปู่ไม่มีสักบาท เอาออกสงเคราะห์โลกหมดแล้ว เหลือแต่ใจดวงนี้แต่เป็นใจที่รักประเทศชาติบ้านเมืองนะพวงเพชรนะ ได้เงินร้อยล้านพันล้านของพระเยอะๆนี่ เขาไปไว้ไหนหรือพวงเพชรพี่นาดูที่ ไปเทิดทูนหอยนู่น ไปเล่นหุ้นเล่นแชร์เล่นบงไฟนู่น พี่นานะพวงเพชรนะ นี่เห็น ประเทศชาติบ้านเมืองเลยไม่เห็นศาสนาเลยไม่เห็นสถาบันเลย เหมือนกับเหยียบย่ำชาติศาสนาสถาบันอยู่ในอุ้งเท้าอ่ะ หรือพวงเพชรว่าไง หลายภพหลายชาติที่หลวงปู่ฝันว่าหลวงปู่ได้เอาเลือดทาแผ่นดินเพื่อปกป้องประเทศชาตินะพวงเพชรนะ เลือดทหารยังอยู่นะเลือดนักรบยังอยู่นะพวงเพชรนะ ถ้าเลือดนักรบไม่มีจ้างก็รบกับกิเลสไม่ได้ รบกับความโลภโกรธหลงทิฏฐิมานะ รบกับกามราคะไม่ได้ ไม่สามารถสละเป็นสละตายเพื่อมรรคเพื่อผลได้นะพวงเพชรนะ ผมเพชรก็เห็นนี่พระส่วนมากมาก็มาหาเงิน มาเรียอะไร เป็นพุทธพาณิชย์ สร้างวัดหรู ที่อยู่ที่อาศัยหรู บนใจศาลาใหญ่เจดีย์ใหญ่มีอะไรที่บอกว่า มันเป็นถาวรวัตถุบ้าง นี่ประเทศไทยนี่ แผ่นดินนี่ถาวรวัตถุนี่ ทำยังไงจะปกป้องไม่ได้ล่ะพวงเพชร พวงเพชรก็เลือกทหาร ลูกทุกคนก็เป็นเลือดทหาร พวกเราไม่ใช่เลือดขี้ขลาดตาขาวนะพวงเพชรนะ แต่หลวงปู่เป็นพระ ถ้าเกินนี้มันก็ไม่ได้ ใช่หลวงปู่บวชมาเพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อหลุดเพื่อพ้น ในประเทศไทยเรายังสงบในช่วงนั้น มันมีอะไรที่จะบอกว่าวุ่นวายก่ายกองนั่น เดี๋ยวนี้ดิดูดิพวงเพชรนะ ทหารกล้าเราตายไป15 นายแล้วนะ หมาเราก็ สละชีพเพื่อชาติ สรุปดีหมาตัวนั้นอยู่ โดยสามขานี่เรายังไม่เห็นหน้ามันน่ะ มันยอมเสียขาเพื่อ ชาติไทยของพวกเรานะพวงเพชรนะ พวกเราไม่อยู่ดีกินดีนั่น ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรนั่นน่ะพระเราก็อยู่ดีกินดีก็อยู่ในวัดวารามตั้งแต่ไหนแต่ไรมาอย่าลืมว่าหลวงปู่อยู่ป่าอยู่เขา10 ปีอยู่กับพวกทหารนะพวงเพชรนะ หลวงปู่อยู่ยังไงล่ะ6-7 วันได้ฉันครั้งหนึ่ง6-7 วันได้ฉันครั้งหนึ่ง ต้องสลบสลายตามป่าตามเขารูปเดียวไข้มาเลเรียจนขึ้นสมองใครดูแลหลวงปู่ล่ะ หลวงปู่ไม่เคยมีลูกศิษย์ลูกหาไม่มีใครใดๆทั้งสิ้น รอดชีวิตมาเพราะทหารกล้านะพวงเพชรนะ ต้องเข้าใจด้วย หลวงปู่ฝึกหลวงปู่ให้เป็นจิตที่อธิษฐานเพื่อต้องการโค่นอวิชชาเพื่อต้องการไปพระนิพพาน ไม่อยากจะกลับมาเวียนว่ายตายเกิดไม่อยากจะกลับมารบกับใครอีก ไม่อยากจะกลับมารบมาฆ่าฟันกับใครอีก แม้รบกับตัวเองก็ขอให้มันยุติในปัจจุบันนี้นี่หลวงปู่จะเป็นอย่างนี้ ทหารกล้าต้องอดต้องอยากต้องสละชีวิตเพื่อประเทศชาติบ้านเมือง ไอ้พวกเรามันอยู่ดีกินดีมีอะไรบ้างไหม ที่มีจิตใจที่เป็นมนุษย์บ้าง หมามันยังดีกว่าพวกเรา หลวงปู่หมายถึงพวกที่ไม่รักประเทศชาติพวงเพชร หมายังดีกว่าพระพวกนั้น หมายังดีกว่าคนในประเทศชาติที่ไม่รักประเทศชาติพวกนั้น แต่สำหรับพวกเรานี่ยกไว้สูงสุดโน่น ไอ้พระที่รักประเทศชาติบ้านเมืองก็ยกไว้สูงสุดโน่นนะพวงเพชรนะ นั่นเรื่องของเรื่องนั้น ก็เห็นนี่ มีแต่พระองค์ในหลวงรอจิบดูที่ วันเฉลิมพระชนมพรรษาพระองค์งดเลยนะ มี แต่สดุดีธรรมดาของอยู่ในค่ายอะไรเล็กน้อย ท่านอยู่โน่น ขับเครื่องบินไปโน่นอยู่ที่อุบลโน่น พระองค์ราชินี สุธิดาพิจารณาดูที่ ท่านห่วงใยประเทศชาติ บ้านเมืองขนาดไหนเอาพิจารณาดูที่พวงเพชร เป็นกำลังใจกับทหารกล้าสู้นะลูก นั่น แผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินที่เป็นเลือดของพระเจ้าตากสินและนักรบนะพวงเพชรนะ หลวงปู่ฝันว่าหลวงปู่ได้ซัดกันหนักอยู่ในสมัยที่เอาเลือดทาแผ่นดินเพื่อต้องการแผ่นดินนี้บูชาพระเจ้าแทนมาลา ฝัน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 แต่ฝันมันก็ยังอยู่ในใจอยู่ในจิตไม่เคยลืม ชาตินี้หลวงปู่จึงไม่คิดที่จะกลับมาเกิดอีกนั่นแหละ ไม่อยากจะมาฆ่าใครอีก ไม่อยากจะกลับมาเกียนเบียนว่ายตายเกิดฆ่าคนนั้นฆ่าคนนี้พัดพาดจากลูกจากหลานที่เป็นทหารกล้าอีก ต้องการมันยุติในชาตินี้ แต่เมื่อเกิดศึกสงครามต้องทำเป็นตัวอย่างให้ลูกให้หลานเห็นว่านี่เรารักประเทศชาติเรา เข้าใจอย่างพงเพชรนะ ถ้าใครมันตำหนิตีเตียนหลวงปู่แสดงว่าไอ้พวกนั้นมันเลวกว่าหมาตัวนั้นน่ะที่พีชีพเพื่อชาติพระก็ตามคนในประเทศชาติก็ตาม เข้าใจอย่างพวงเพชรนะ นั่นเลือดนักรบเลือดรักประเทศชาติบ้านเมือง ไม่ใช่เลือดขี้ขลาดตาขาวนี่ แต่ชีวิตหนึ่งที่ แลกได้เพื่อประเทศชาติบ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองมั่นคงหลวงปู่เอาเดี๋ยวนี้เลยนะพวงเพชรนะ ใจหลวงปู่ขนาดนั้น ไม่ใช่พูดเฉยๆทำให้เห็นด้วยนะและก็ไปให้เห็นด้วยนะ3 วัน 4 วันที่หลวงปู่ไปนะ อยากจะเข้าไปอยู่กับลูก อยู่ใกล้ชิดกับลูกเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับลูกทหารกล้า ผลสุดท้ายมันก็นึกศึกมันหนัก เราก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปได้ ใช่ไหมทหารนี่ก็อยู่ยังไงล่ะเอ้า ผมเพชรก็เป็นทหารผมเพชรรู้นี่ เดี๋ยวเอาใจช่วยเอาใจช่วยสวดมนต์ไหว้พระทางด้านนอก นะ แต่เมื่อทำแต่ภายในเฉยๆไม่มีใครเห็นมันก็ต้องภายนอกด้วยนั่น เราไป ซื้อของนี่ซื้อนั่นก็ให้ทหารก็ไปเลือกเอานั่นแหละ บอกที่นั่นขาดอะไรบ้าง แต่จะส่งเสบียงกันจุดนี้จุดนี้ไปถึงนั่นกลุ่มทหารพรานขาดอะไรบ้างกลุ่มทหาร กองหนุนนี่ขาดอะไรบ้างทางไอ้นี่ทางด้านไอ้ ตำรวจตระเวนชายแดนขาดอะไรบ้างเขาจะกินอะไรบ้าง ก็สั่งมาทางด้านนั้นก็พอรู้ว่าขอผงชูรสหน่อยนะเพราะมันมีอะไรจะกินให้มันนัวๆหน่อยพอมีแหงสู้ หลวงปู่ยังขอเขาขึ้นไปนะพวงเพชรนะ ถ้าหลวงปู่ไปได้นี่ป่านนี้ก็คงยังไม่กลับนะพวงเพชรนะ โอ้ยไม่ได้หลวงปู่ไม่ได้ขอรับพวกผมมีความผิด เท่านี้พวกผมก็ดีใจแล้วครับ พ่อแม่ครูอาจารย์หลวงปู่ แค่นี้ผมก็ดีใจแล้ว ถ่ายรูปกับลูกนั่นแหละอาหารก็กองกันอยู่นั่น ถ้าหลวงปู่มีเงินมีทองมากเหมือนหมู่นะพวงเพชรนะ เป็นหลายล้านเป็นร้อยล้านพันล้านเหมือนหมู่นี่พวงเพชรเอ้ย เสริมกำลังเขาไม่ใช่ธรรมดาหรอกพวงเพชร เห็นเรานี่เป็นพระป่าที่พวงเพชรพอจะเอาอะไรพอจะมีอะไรล่ะ แม้นพอรับปัจจุปัจจัยพอก็รับตามธรรมตามวินัยน่ะ ก็ไม่คิดว่าเงินแสนที่ลูกเอามาถวายในวันครบรอบนั่น รวมจตุปัจจัยได้แค่นั้นไม่คิดว่าจะมีประโยชน์กับประเทศชาติบ้านเมืองเรานะพวงเพชรนะ ให้ทหารได้ต่อชีวิตไปเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองเราอ่ะ โอ้ยมันก็เทือนใจนะพวงเพชรนะ แต่ในคลิปนั้นน่ะ โห ยืนซัดกันเลยนะหลบมันก็หลบไม่ได้นะเอาชีวิตแรกเลยพีชีพเลย มันตายกันไปข้างนั่นไอ้เลือดนักรบนั่นนะ ได้บุญมากได้อานิสงส์มากนะ70 ล้านคนชีวิตเราชีวิตหนึ่งปกป้องเขานี่พวงเพชร บุญจะขนาดไหนเอาพิจารณาดูที่ใน70 ล้านคนเกิดมีพระอริยะบุคคลที่เป็นพระอรหันต์อยู่ใน70 ล้านคนเราพวงเพชร ทหารกล้ากลุ่มนี้จะได้บุญมากได้อานิสงส์มากขนาดไหนอภินาวที่ มีพระสุปฏิปันโนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบที่มีศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิหากไม่ถึงมรรคถึงผล คนในนั้นชีวิตเขาแรกชีวิตหนึ่งเขาจะได้บุญมากขนาดไหนหรือใครจะค้าน ถ้าใครจะค้านผมนะ หมู่คณะจะค้านผมเร็วกว่าหมาตัวนั้นที่มันพีชีพเพื่อชาตินั่น กล้าพูดอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย ขอให้ลูกของพวงเพชรพร้อมทั้งพวงเพชร ลูกสาวลูกเขยด้วยแคล้วคลาดตลอดปลอดภัย อย่าให้มีภัยอันตรายเข้าไปยุ่งได้ พวงเพชรนะบอกพูดเมื่อกี้นะ ถ้าพ่อตายแทนได้นี่พ่อจะตายแทนพวกเราทุกคนนะพวงเพชรนะ ใจหลวงปู่นะพวงเพชรเพราะหลวงปู่ไม่เอาอะไรกับใครนะพวงเพชรนะ เราบวชมาก็เพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อมรรคเพื่อผล ถ้าไม่สามารถทรงมรรคทรงผลแม้ตายหลวงปู่ก็จะไม่กลับมาเกิดในโลกมนุษย์ ดูใจหลวงปู่ที่จะไปเกิดในเทวโลกภาวนาและกิเลสต่อที่นั่น นี่ใจหลวงปู่นะพวงเพชรนะ โอ้แล้วมันก็เทือนใจเทือนใจเห็นคนไม่รักประเทศชาติบ้านเมืองเห็นพระไม่รักประเทศชาติบ้านเมือง เทือนใจเมื่อเห็นทหารกล้าลูกหลานสละชีพเพื่อ ชาติบ้านเมือง ดูไปอยู่ที่กินข้าวที่ ตาก็หลับลงก็ไม่ได้ต้องลืมจ้องไม่รู้เขาจะมาเมื่อไหร่ โอ้ อันตรายที่สุด เขาทำเพื่ออะไรล่ะเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองเพื่อพวกเราเนี่ยเพื่อพระเถรเณรชีบาริกานี่เพื่อคนในประเทศชาติบ้านเมือง เขาไม่ได้ทำเพื่อเขานี่นั่น นี่พวกเรามันอยู่ดีสบายเกินไปนะมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ ขอให้พวงเป็นเราทราบนะ บุญกุศลหลวงปู่มีเท่าไหร่ก็พุ่งไปที่ชายแดนหมดนั่นแหละ จะเป็นลูกของพวงเพชร หรือใครก็ตามที่เป็นทหารกล้าทุกนาย เหมือนกับเปรียบเสมือนกับหลวงปู่ยืนอยู่ข้างหน้าของลูกทุกคน เปรียบเสมือนหลวงปู่ยืนอยู่ที่ข้างหน้าข้างข้างข้างหลังของลูก เป็นกอกำบังให้ลูกทหารกล้าทุกนาย ขอให้ทหารกล้าทุกนายมีพละกำลังใจสู้เพื่อประเทศชาติบ้านเมืองลูก เนี่ยสาธุนะพวงเพชรนะติดตามต่อไปลูกเขาไม่ลงกันง่ายๆหรอก บอกว่าอยู่จริงมันไม่ใช่ที่โน่น มันซัดอีกว่าเราตายไปเป็นเบื่ออีกแล้วนะ นี่แหละเพราะว่าคน ไม่มีสัตว์ความจริงเนี่ยมันไม่ใช่ทหาร มันเป็นพวกไอ้กุย ทหารก็ไม่ทำอย่างนั้นหรอก เลือดนักรบนะ นี่คือเลือดนักรบด้วยกันเราคุยกันได้ด้วยเลือดนักรบนะพวงเพชรนะ ขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วยก็สาธุขอให้พวกเราทหารกล้าลูกหลานทุกนายจงแคล้วคลาดตลอดปลอดภัย ได้ชัยชนะในการสู้รบครั้งนี้เพื่อคน70 ล้านคนในประเทศชาติไทยจะอยู่อย่างผาสุกเย็นใจเจริญรุ่งเรืองได้มั่นคงสืบไปขอมุทนาลูกสาธุ